คือไม่ว่าแท้งสองตัว
แต่ไม่คือ
มันจะไม่คือ โอ้ยปักไฟไม่โดนว่ะ วิกเตอร์มาข้างซ้าย
I cannot.
เสียชีวิตไปแล้ว เฟอร์นันโดทำอะไรข้างบนวะ
ไม่ฟอร์นันโดไปอยู่ในด้านบนวะ
เฟอร์นันเฟอร์นันโด ทำอะไรข้างบนวะ
There's the fight in you after all.
support มึงตายแล้วมึงไม่มีเลือดแล้วมึง
เฮ้ยเฮ้ย
My wounds are healed.
ตายตายพาวเวล
My cunning prevails.
อืม อืมเสียชีวิตให้หมดครับ ยืนครับยืนครับ มาครับ มาครับ โอ้ไม่สู้ไม่สู้
Burn, monster!
แน่นตีแล้วเว้ย
Give them hell!
เฮ้ยตายตายตายโอ้แรมเพจ แล้วก็ตายทันที โดนวิกเตอร์วิกเตอร์วิกเตอร์ดิได้บ่
ได้อยู่ แม่งกากหนี
<laughs> อือเก็บสองว่ะเอาเรื่องว่ะกรุงเทพจริงๆกรุงเทพกรุงเทพ
Our territory is marked.
โอ้ย ติดติดติด มา โอ้ยไม่โดนว่ะ ยืนยิงข้างบนฟรีๆเลยเนี่ย
Careful,
เห็นยังวะเห็นแล้ว เว้ย
I bite back.
ยิงอันนี้ไม่โดนอีกแล้ว อ้าว เสียชีวิตง่าย
Not yet. My thanks, healer.
ต้นไม้ต้นไม้ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน มาอีกแล้วด็อกตัส
The wild claims you!
ไอ้ดับตัดมันกลางมือไว้ทำไมวะ
ไอ้นี่ไง
I cannot.
เหมือนเกนจิอะรีเฟกเกนจิ สะท้อน
You cannot hide.
โอ้ไม่ตายเออตายเอง ตายเบย ตายเบยนะ ปาไฟไปแล้วหนับหนุนหนับหนุน
ดับตัด หกร้อยเลยวะ
โอ้ห้าวห้าวห้าวมากไปหน่อยห้าวมากไปหน่อยจะตายตายตาย ตาย ห้าวมากไปเกือบตาย ไหนวะ โอ้ยมันเยอะเดี๋ยว มันตีซะด้วย
Now.
สู้ไอ้นกซัดโดยตรงไม่ได้วะมันเอาการ์ดอะไรมาวะเนี่ย ก็การ์ดไอ้นี่นี่หว่าการ์ดสะท้อน damage แปดร้อย ไม่ได้การ์ด headshot แล้วทำไมมันยิงแรงอย่างวะ อ๋อเหลือเลือดนิดเดียวด้วยแหละตะกี้ เอาจอกอเลยก็ได้วะเป็น ตาย ตายตายเสียวอันตีวะ เฮ้ยนั่นไงว่าแล้ว
Careful, I fight back.
เฮ้ยโดนอะไร เนี่ย เฮ้ยตายตายตายอื้อเกือบเสียชีวิตว่ะ
Stay down.
โคตรเทพ
เย่
เราออกเวกเกอร์ขั้นสองขั้นสามเลย Tyra ซัตเดอะเบส แม่งชมว่ะชมว่าเป็นนักล่าพวกสัตว์ดุร้ายบีสนักล่าศูนย์ตอบมันหน่อยเดี๋ยวมันว่า
ยี
ถ้าไม่ตอบมันจะว่ามันเหงามันคุยคนเดียว
There's some fight in you after all.
โอ้ ยิงครับยิงเก็บ ulti ครับชิวๆชิวๆแล้วค่อยใช้ โลโฟนโดหมดเมื่อไหร่มึงตาย นั่นแหละ เอาแล้วเอากดผิด ไปกด cancel ulti ตัวเอง
My wounds are healed?
โคตร the fuck this game อีกแล้วเสีย ulti ทิ้งเลย โง่กว่านี้ก็กูนี่แหละ
เอาไปก่อนโอเค
Nice shot.
โง่กว่านี้ก็เรานี่แหละนะ โง่กว่าเราก็คือเรา
You cannot hide.
เอาเฮ้ยเอามาได้ไง
มันบินขึ้นมาตามไง โง่กว่าเราก็เรานี่แหละ ulti แล้วไปกด cancel เฮ้ย
Hi, comrade.
โอ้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 สู้อ่ะสู้สู้บอก
My thanks, healer.
สู้สู้จิตใจสู้ห้าวหาญห้าวหาญห้าวหาญบอห้าวหาญห้าวหาญใช่ไหม ห้าวหาญมากบอ ยืนยิง easy easy อืมใครใครใครมันห้าวหาญใครมันห้าวหาญใครมันห้าวหาญมั่ง
เฮ้ย
บอกเราเดี๋ยวเราไปเก็บถึงที่เอาแม่งไม่โดน ตามครับตามครับนักล่าอสูรเคไคชิ เฮ้ย โอ้ยขอโทษขอโทษ
Careful,
ขอโทษ
I fight back.
โทษ เออ ความห้าวหาญก็นี่แหละจุดจบเวกเกอร์ขั้นสองเองเหรอนึกว่าขั้นสามแล้ว ขั้นสามนี่ พวกทอวอนี่มีตาย ภายในพริบตา ไหนจ้า ยิงแม่งไม่โดนอีก อืมโคตรดุ ไทราพันดุ
My wounds are healed?
เนี่ยมีกลางลงกลางโล่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
Not yet.
ตาย
There's some
แม่งบิน
ตาย
fight in you after all.
ไปไหน มึง
ตาย
บินได้บินดี
ตายตาย มันอยู่ไหนกันวะ ulti มี ulti ด้วย ulti ulti บอ ulti ulti บอ ulti บอ ulti บอ
I have you now.
ulti บอฮะฮะอุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นแค่ล้อเล่น แค่ล้อเล่นเฉยๆ
I cannot.
อย่าใจเย็นอย่าอย่าอย่าใจร้อนเออเก็บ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 แบบ easy easy ยืนยิงฟรีๆ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ย reload ทำแมวอะไรตอนนี้วะ เฮ้ยสกายได้อยู่ แล้วใครมันอันตรง ulti ฮะต้องการบ่ มา
My thanks, healer.
มา ดุครับดุพันดุ พันดุ ยิงครับดุครับ ดุครับโคตรดุอืม
ดันเปิดอันตีแล้วดันเพโลด
พันดุพันดุ พันดุ
คือ
อืมยิงอัดหน้าอัดหน้าหน้าบ้านครับพันดุครับ นะครับดุครับ กูดุครับอืมอัดหน้าอัดอ้าวแม่งไม่ตาย แม่งไม่โดนอืมเยี่ยม
จูบี้
เฮ้ยพันดุมันก็งี้แหละนะ อ้าวทำไมกูไม่ได้วะอุตส่าห์ดุอย่างดีอีนี่แม่งแย่งว่ะแย่ง อุตส่าห์พันดุ
เฮ้ยอีกชั่วโมงหนึ่งเป็นห้าสิบเจ็ดนาทีแล้ว
จีทีเอเหรอ
ฮะ
จี ที เอเหรอ
ใช่
อืมพันดุจริงๆดุแม่งทั้งคู่นี่แหละหนึ่งแสน damage เก้านาทีโคตรเร็วมากๆเอลิมชั่นสามสิบหกว่ะคิริซอมสาม เสียงไก่ก็มา อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับตอนนี้ RainbowRune มี Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่กดไลค์นะครับสามารถพิมพ์หาคำว่า RainbowRune จากใน Facebook ได้เลยนะครับหรือถ้าใครขี้เกียจพิมพ์แล้วก็สามารถกดเข้าได้จากลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับเพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับการอัปเดตคลิปจากผมก่อนใครเลยหรืออาจจะไม่ก็ได้อย่าลืมเข้ามากดกันเยอะๆนะครับ